วัดนี้นะคะเป็นวัดที่คนไทยไม่มากันแต่คนซินเจียงต้องมาเลยนะคะ ชื่อวัดชิงฉวน วัดนี้นะคะ ชื่อวัดชิงฉวนแล้วมีประวัติมามากกว่า 400 กว่าปีมาแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปีคริสตศักราช 1989 เนี่ยถูกเผาโดยชาวอุยกูร์แล้วก็รัฐบาลจีนนะคะ ได้มีบูรณะฟื้นฟูกลับมาเป็นดังเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามากับพวกเราเนี่ย เราพามาวัดนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
วัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในซินเจียง แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ในโปรแกรมทัวร์ของคนไทยนะคะ แต่ว่ามีแน่นอนอยู่ที่โปรแกรมทัวร์ของชาวอุรุมุชีเพื่อนักท่องเที่ยวจีนค่ะ ซึ่งการเดินทางมาวัดนี้นะคะ ก็แอบไม่ง่ายนะคะ เพราะวัดนี้ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะสุยโมโก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 4A ของประเทศจีนกันเลยทีเดียว เราสามารถเช่ารถแล้วก็นั่งเข้าไปแบบเหมียวก็ได้เลยนะคะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 5-10 นาที คือแนะนำให้นั่งรถทุกคนเพราะว่ามันแอบค่อนข้างไกลเหมือนกันนี้นะคะ
ซึ่งวัด
มีพื้นที่อยู่ 7,000 กว่าตารางกิโลเมตร แล้วก็เป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในซินเจียงนะคะ จะประกอบไปด้วยพระวิหารสำคัญต่างๆนะคะ เช่นวิหารพระพุทธรูป เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เทพเจ้ากุมอวนอู หรือว่าเทพเจ้าไฉสิงเอียะซึ่งเวลาขอพรนะคะ เราก็จะมักจะขอพรเพื่อให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน โชคลาภแต่แนะนำนะคะ อย่าบนขออย่างเดียวนะคะ ขอให้มีความสุขความสงบร่มรื่น เพราะว่าที่ซินเจียงมันไกลจากประเทศไทยมากเลยค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกลับมาเพื่อมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ได้นะคะ มาเยี่ยมชมได้ปกติเลย เพราะว่าอากาศแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยค่ะทุกคน
สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะคะ แนะนำให้เตรียมกำลังขาเตรียมกำลังร่างกายมาอย่างดีนะคะ เพราะว่าเดินขึ้นบันไดอย่างเดียวนะคะ แต่บอกได้เลยว่าสวยแล้วก็สง่างามมากๆเลยนะคะ นอกจากที่ซินเจียงจะมีที่สถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกมากมายแล้ว เดี๋ยวแนะนำ1วันที่เหลือของคุณอยากจะให้มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านกันนะคะทุกคน